สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็ จะพามา แนะนำการตีเส้นแล้วก็ทาสีนะครับสำหรับสีกันเปื้อนแบบนี้นะครับ เห็นไหมขอบด้านล่างที่เป็นสี น้ำตาลแบบเนี้ย มันจะเป็นกันเปื้อนนะครับ เพื่ออะไรครับกันเปื้อนตัวนี้เวลาสมมุติว่า เราถูบ้านนะครับ ถ้าเราถูบ้านเสร็จแล้ว ไม้ถูของเรานะครับ จะมาติดชิดกับข้างฝานี่ครับ ถ้าหากเราไม่ทาสีกันเปื้อนนะครับ ไอ้สีตรงนี้มันเปื้อนง่ายนะครับ สีทาบ้านน่ะมันก็จะเป็นรอยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องมาทาสีข้างล่างตรงนี้นะครับ เทคนิคง่ายๆ คือก็ตีเส้นนะครับ วัดตลับเมตรจากพื้นขึ้นมา ผมวัดประมาณ4นิ้วนะครับ ประมาณ4นิ้ว จากนั้นก็ใช้ระดับน้ำนะครับ เนี่ยทาบเรียงกันไปเลย วัดขึ้นมา4นิ้วแล้วก็ใช้ระดับน้ำนะครับ วัดให้ตรงนะครับ อันนี้เป็นระดับน้ำสั้นก็จะลำบากหน่อย ถ้าจะให้ดีก็เป็นระดับน้ำยาวๆนะครับ ก็ ระดับน้ำธาตุ ดูระดับน้ำให้ตรงนะครับ เห็นไหม ดูระดับน้ำให้ตรงแล้วก็ดินสอขีดนะครับดินสอก็เน้นดินสอที่ปลายแหลมๆนะครับเหลาดินสอให้แหลมนะครับเพราะว่าหัวไม่แหลมมันจะกระจายออกไปมันจะเลอะเทอะออกไปนะครับ ก็เหลาดินสอให้แหลมด้วยแล้วก็ขีดทับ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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงมุมนู้น ก็ คำเตือนนะครับเพื่อนๆอย่าไปใช้นะครับ เตาดิดแบบนี้นะครับ ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าสีเตาแบบนี้มันเลอะครับมัน ยากมากนะครับ เพราะว่าผมเคยทำแล้วนะครับ มันไม่ค่อยออกนะครับ ทาสีซ้ำก็เยอะมากนะครับ ก็ใช้ดินสอขีดแบบนี้นะครับ สะดวกกว่านะครับ ง่ายกว่านะครับ อย่าไปใช้เตาแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามันเลอะกำแพงที่ทาสีแล้วแบบนี้นะครับกำแพง สีขาวอย่างเงี้ยโอ้โห เตาแบบนี้คือยากมากครับเพื่อนๆก็อย่าไปใช้นะครับ ใช้ดินสอแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสีกันเปื้อนเป็นสีน้ำมันนะครับ อันนี้คือ เวลาติดมือแล้วก็ ไม่เหมือนสีบ้านนะครับ มันจะเลอะต้องใช้ทินเนอร์ล้างครับ เนี่ยเป็นสีน้ำตาล ก็ต้องใช้แปรง1นิ้วนะครับ ซึ่งตอนนี้แปรง1นิ้วผมไม่มีนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปซื้อมาเลย ก็ เราต้องทำการกรีดขอบก่อนครับ อันนี้สมมุติว่าที่ผมจับตรงนี้เป็นแปรง1นิ้วนะ เนี่ยสมมุตินะเนี่ย แปรงนิ้วมันจะกว้างนิดเดียวครับมันไม่กว้างเยอะอันนี้มันแปรง4นิ้วนะอันนี้ผมไอ้ที่ผมจับเล็กๆนี่สมมุติว่ามันเป็นแปรงแค่1นิ้วครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนจุ่มสีลงไปแล้วนะ จุ่มสีลงไปแล้วอะ มันสามารถคุมได้นะครับ มันสามารถคุมขอบได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย แปรงทาสี1นิ้วอะมันสามารถคุมขอบได้เห็นไหมเนี่ย มันจะเราเอานิ้วเนี่ยชนเลยนะครับ เราเอานิ้วชี้ชนกับฝาผนังไว้ในเวลาทาสีแล้วก็ใครกลัวเปื้อนก็ใส่ถุงมือไปด้วยนะครับ เรา ปาดไปอย่างนี้เลยนะครับ เวลาจุ่มสีแล้วก็ปาดขอบไปอย่างนี้นะครับ ใน แปรงทาสีอันเล็กนะมันจะคุมขอบได้นะครับเห็นไหม ผมก็จะใช้วิธีนะคุมขอบไป แบบนี้ไม่ต้องกลัวเลอะนะครับยิ่งเราจุ่มสีนะครับแปรงมันก็จะอ่อนนะครับ แนะนำไม่ใช้แปรงใหม่ก็ได้นะครับมันจะคุมง่ายนะครับอย่างเงี้ย คุมง่ายนะครับเอามือชนกำแพงแล้วก็ค่อยๆกรีดขอบไปนะครับจากนั้นถ้าได้ขอบเสร็จแล้วก็ทาไปเลยนะครับถ้าเราใช้ แปรงใหญ่นะครับไม่ได้นะครับมันคุมไม่ได้ครับขอบมันเลอะแน่นอนครับสีกระจายขึ้นข้างบนเต็มแน่นอนเพราะฉะนั้นให้ไปหา แปรงทาสี1 นิ้วมานะครับเพราะว่า เพื่อนๆอาจจะต้องใช้กรรไกรเล็มนะครับเล็มไปตรงปลายแปรงนะครับให้มันไอ้ที่มันยียุ่งเหยิงไปนี้ก็เอากรรไกรเล็มทิ้งนะครับเพราะว่า แล้วก็ตัดขอบให้เสมอกันนะครับตัดขอบข้างบนครับมันจะคุมขอบง่ายเห็นไหมเนี่ย เวลาผมกรีดไปเงี้ยมันจะคุมขอบง่ายมันจะพอดีขอบเป๊ะเลย เราก็เล็งที่ขอบดินสอขีดนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยถ้าเราใช้แปรงใหญ่อย่างเงี้ยไม่ได้ครับเลอะแน่นอนครับมันคุมไม่ได้ครับมันใหญ่เกินครับถ้าเรา ทาสีบริเวณนี้เสร็จแล้วครับมันก็จะง่ายนะครับจากนั้นเราก็จะใช้แปรงขนาดไหนก็ได้นะครับใหญ่ประมาณ2 นิ้วก็ได้นะครับทาตรงนี้ มันก็จะง่ายนะครับมันก็จะเป็นสีแบบข้างในเห็นไหม มันจะเป็นสีกันเปื้อนเขาเรียกสีกันเปื้อนนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็ไม่มีระดับน้ำตัวใหญ่หรอกผมใช้ระดับน้ำตัวเล็กเนี่ยก็แค่ขัดไปก่อนอย่างเงี้ยก็ ทับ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 ไปนะครับไอตัวมุมนี้ มันจะยากหน่อยนะ ไอตัวนู้น ตัวมุมเนี่ย มันจะยากหน่อยก็ผมจะใช้ใบมีดคัตเตอร์นะครับถอดใบมีดคัตเตอร์มาชิดเลยแล้วก็ กรีดไปนะครับก็เล็งเอา ก็ได้อยู่นะครับ ก็จะเป็น สีกันเปื้อนแบบประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ไอ้คือผมทำเองก็มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำเองก็ไปฝึกฝนกันเองนะครับอันนี้เป็นบ้านของผมเองนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ทาสีไปแล้ว ทาสีขาวครีมนะขาวไข่อีกฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาเลย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ